มาดูแผนผังความพ่ายแพ้ เส้นทางความพ่ายแพ้ของอนุรักษ์นิยมที่ผ่านมา
14 พฤษภา 66 การเลือกตั้งนะ
โอ้โห
ปีที่แล้วเนี่ย
ราบคาบไหมเรียกว่าเรียกอะไร
ยับเยิน
ยับเยินอันนี้หนักกว่าราบคาบอีก
ยับเยิน
ยับเยิน
ลุงตู่ได้เท่าไหร่
ลุงตู่ 36 40
36ลุงป้อมได้เท่าไหร่ 40รวมเป็น
อะไร 76 ประชาธิปัตย์ได้ 25รวมภูมิใจไทย
76ประชาธิปัตย์ได้เท่าไหร่ 25รวมเป็น 100
100
71ภูมิใจไทย 71
ภูมิใจไทยเนี่ยไม่ใช่ฝั่งอนุรักษ์นิยม
เอาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นพรรคที่แปรเปลี่ยนได้ ไม่อยากเรียกว่าความ
ท้องถิ่นนิยมไหมเพราะมันมีหลัก
ท้องถิ่นนิยมแต่ว่าไม่มีอุดมการณ์เชิงอนุรักษ์นิยมชัดเจนหรอก
ชัดเจนใช่ไหม
เรียกไม่ได้
อ้าวจะแพ้ว่า14พฤษภาปีที่แล้ว
ก็ ถ้าดูอย่างนี้นะแปลว่าฝั่งที่อนุรักษ์นิยมที่จ๋าๆเนี่ย
ครับ
เหลือ 25% เท่านั้นเอง
ใช่ไหมน้อยมากนะเพราะฉะนั้น
น้อยมาก
แพ้ราบคาบ
ครับ
เรียกว่าแบบย่อยยับเยินแล้วกันนะ
ถูกต้อง
ระยะ
ผมว่าอยู่โคม่านะอยู่ห้อง ICU กันหมดอะ
พอเลือกตั้งตอนนั้นปั๊บสิ่งที่มาหลังการเลือกตั้ง
ครับ
ประชาชนหวังว่าฝั่งเสรีนิยมเนี่ย
ครับ
จะรวมกันก็คือก้าวไกลเพื่อรัฐบาล
ตั้งรัฐบาลให้ได้
ความหวังเลยนะรัฐบาลแห่งความหวังเลยตอนนั้นจำได้ไหมแต่สุดท้ายเนี่ย
พี่ช้างในบริบททางการเมืองไทยเนี่ย พรรคอันดับหนึ่งกับพรรคอันดับสองเขาเคยจับกันไหม
ไม่เคยนะในอดีตไม่เคยนะเพราะจะเป็นตัวถ่วงดุลกัน
ไม่เคยกันเห็นไหม เห็นไหมเขาถ่วงดุลปกติเนี่ย
นะแต่คราวนี้เนี่ยเขาถือว่าเขาทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ฝ่ายค้าน
ถูกต้อง
และก็มีอุดมการณ์ใกล้เคียงกัน
ใช่ไหม
เมื่อใดก็ตามถ้าเพื่อไทยจับมือก้าวไกลตอนนั้นเพื่อไทยก็ไม่มีที่ยืนเช่นเดียวกัน
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นบริบทของการที่อนุรักษ์นิยมดึงก้าวไกลมาใช้เนี่ยพี่วีใช้คำว่าดึงยักษ์ปราบมารใช่ไหม
ไม่ดึงเพื่อไทยมาใช้
ดึงเพื่อไทยมาใช้เนี่ยคือดึงยักษ์มาปราบมาร
ยักษ์ปราบมาร เป็นแผนยักษ์ปราบมาร
ยักษ์เนี้ยก็สมประสงค์เช่นเดียวกันครับ
ก็ได้นี่ไงก็จะบอกว่าแต่ความหวังนี้ดิวไม่สำเร็จเนื่องจากมี2เหตุผลหลักๆด้วยกันนะ
เหตุผลหลักเหตุผลแรกนะ
คือการโหวตสวยังมีอยู่
ก็คือก้าวอุดรนิยมไม่เอาก้าวไกลใช้กลไกสวบล็อก
ไม่เอา ใช่ บล็อกมี
สองรอบ
ยังมีสวอยู่นะอันที่สองบวกกับเพื่อไทยและคนใหญ่คนโตในเพื่อไทยเนี่ยอดีตเพื่อไทยเนี่ยมีบิ๊กดิวอยู่
ใช่ เพราะคนใหญ่ที่สุดของเพื่อไทย
ครับ
มีว่าด้วยเรื่องการเจรจาความและเป็นโซ่ข้อกลางในการต่อรองครับ
และวันเดียวที่โหวตนายกเศรษฐาเป็นคำตอบเลยคือวันเดียวที่คุณทักษิณกลับบ้าน
ครับ
กลับบ้าน
22 สิงหา
กลับมาเพื่อเป็นตัวประกันทางการเมืองครับ
อ้าวเมื่อตรงนี้เป็นสะดุดก้าวไกลเพื่อไทยรวมไม่ได้เนี่ยอนุรักษ์นิยมเลยยอมยืนข้างหลังเพื่อไทยสู้ก้าวไกล
เห็นไหมล่ะ
เนี่ยจะเรียก
และดีลนั้นจะเห็นว่าพรรคลุงเนี่ยก็เข้าร่วมรัฐบาลใช่ไหม
ใช่
และ
สองลุงเข้าหมดเลย
สุดท้ายเนี่ยมีการใช้คนจากอนุรักษ์นิยมเข้าเดิมเนี่ยนะมาใช้งานในรัฐบาลด้วย
ใช้งานหมดเลยนะ
มาใช้งานแทบทั้งสิ้นนะ
และล่าสุดเนี่ยนะ
ครับ
แม้กระทั่งการตั้งคุณวิษณุเครืองามขึ้นเป็นที่ปรึกษานายกตอนแรกจะเชิญเป็นรองนายกด้วยซ้
ครับ
ครับ
เรื่องสุขภาพ
ำคุณวิษณุเป็นตัวแทนอนุรักษ์นิยมไหม
ก็ตัวแต่จุดเริ่มต้นมาจากรัฐบาลทักษิณนะปี45เนี่ย
เป็นตัวแทน
ก็แต่ว่า คุณอะไรวิษณุเนี่ย
อยู่นานอยู่นานอยู่นาน 33
อยู่นานอยู่หลาย
อยู่กับ
ปี
สมัย
ลุงตู่เนี่ยนาน9 ปี
คือ 33 ปีเนี่ย
ครับ
33 ปีถ้าไปดูนะ33 ปีของอาจารย์วิษณุเนี่ยอยู่กับอนุรักษ์นิยมมากกว่าอยู่กับเพื่อไทยอ่ะเสร็จแล้วพอต้องใช้เพื่อไทยสู้ก้าวไกลเนี่ย
ถูกต้อง ครับ
เพื่อไทยจับพรรคขั้วรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลทักษิณกลับไทยนี่บอกแล้วนะครับ
อืม
นี่
เสร็จแล้ว10 เดือนผ่านมา
อืม
อนุรักษ์นิยมเริ่มระแวงทักษิณ
อืม
เริ่มเห็นบริบทการทำงานของเพื่อไทยภายใต้การกำกับของทักษิณชินวัตร
เริ่มแข็งแกร่งไง
บริบทของคุณทักษิณจึงบอกว่าล่อแหลมเล่นกับไฟเกินไป
กลัวแข็ง
ทีนี้ที่
ก้าวข้ามฝ่ายบริหารก้าวข้ามกองทัพ
เอาว่า คนที่ดิวอะ วางเฉย
คนที่เดียว
คนที่ดิวฝั่งรักนิยมอะ
วางใจ
ในคดีต่างๆวางเฉยผมพูดได้แค่นี้
วางใจ มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่พี่ช้างวางเฉยไม่พอ บางส่วนวางเฉยบางส่วนที่เจรจาความเนี่ยตอกซ้ำครับซ้ำตรงไหน
ยังซ้ำ เขย่า
ซ้ำตรงที่ไม่สั่งการว่าด้วยเรื่อง112นี่ไง
อ่ะพอแบบนี้ปั๊บ10 เดือนปั๊บฝั่งอนุรักษ์นิยมเริ่มที่จะก่อสงครามแล้วมี2ทางก็คือสร้างบ่วงเรื่องคดีคิดเกมใหม่กับก่อไฟรัฐประหาร
ครับ นี่
สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้นะแต่เริ่มกันมีกระบวนการคิดบางกลุ่ม
คิดเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคนแบบฝั่งอนุรักษ์นิยมไม่ว่าจะเป็นสวไม่จะฝั่งต่างๆอยากมีอำนาจ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ถูก
เพราะฉะนั้นการมีอำนาจด้วยการเลือกตั้งแพ้หมดแน่นอน
แพ้หมดใช่ไหม
ฉะนั้นการมีอำนาจกลับขึ้นมามีอำนาจใหม่อีกครั้งทำได้วิธีเดียว
คือ
รัฐประหาร
เพราะว่าผ่าน
รัฐประหารและเกมการเมืองครับ
เอาเป็นว่านะผ่านการเลือกตั้งโพลของสถาบันปกเกล้าเนี่ยเป็นคำตอบนะเลือกตั้งตอนนี้ลาบคาบอีก
ถูกต้อง โอ้โหยับยิ่งกว่ายับ
ยับเยิน อ้าวมีคำถามทำไมคุณทักษิณเริ่มแข็งแกร่งจนอนุรักษ์นิยมกลัวมีอะไรบ้าง
ก็อันเนี้ยบารมีนักการเมืองนายทุนและข้าราชการเข้าหา
โอ้ ครับ
นะครับ
ระดับ
เนี่ยต่างประเทศ
ต่างประเทศโอ้เยอะแยะหมดนี่
บางคนเลือกไม่พบนายกอ่ะตัวจริงอ่ะ มาพบคุณทักษิณ
บายพาส
บายพาสเลยเหรอ
มาเขาก็รู้สึกว่า มาพบคุณทักษิณแล้วน่าจะโอเคกว่า
และบางส่วนที่แบบฝั่งฝ่ายความมั่นคงไม่ค่อยพอใจเรื่องนี้นะเรื่อง
ครับ นะ
ครับ
เจจาพม่าหรือว่ามาเลเซียนะครับและขนาดความขัดแย้งในตำรวจอะ
ยังต้องปรึกษา
ปรึกษาเหรอ
ยังต้องปรึกษาและบางครั้งมีสายตรง
นี่ใจตรงเหรอ
ต่อมาตอนนี้
อย่าลืมนะครับคุณทักษิณเนี่ยเขาเป็นอดีตพันตำรวจโท
อ๋อรู้
เพราะฉะนั้นรู้เรื่องตำรวจดี
รู้เรื่องตำรวจดีสุดนะ
ถามว่าระหว่างคุณเศรษฐาคุณทักษิณใครรู้เรื่องตำรวจมากกว่า
อ๋อแน่นอนแน่นอนสิเขาอยู่มานาน
10 เดือนของนายกแม้ว่าเป็นประธานกตล.แต่ไส้ในของตำรวจรู้ไม่ลึกเท่าคุณทักษิณครับ
เหรอ
คุณทักษิณรู้ขนาดว่าตำรวจคนไหนเกี่ยวพันบ่อนด้วย
ลงรายละเอียดกันนั้นเลย วันก่อนพี่ช้างบอกรู้ถึงกันว่าไอ้
ใบหวยเนี่ย
เจ้ามือ ไม่โวยเลย
รู้ขนาดว่านักการเมืองคนไหนเข้าไปเกี่ยวพันด้วยนะ
นี่ผมบอกว่ารู้ขนาดว่าเจ้ามือใบหวยเจ้าแม่ที่ใบหวยต่างๆนะร่วมมือกับตำรวจเนี่ยทำหวยเถื่อน
รู้ขนาดนั้นเลย
รู้
นี่คุณทักษิณก็รู้ข้อมูลหรือว่าแกเชื่อมจิต
รู้ข้อมูล
อ๋อรู้ข้อมูลนะ ยุทธศาสตร์พาน้องกลับบ้านเนี่ย ดูท่าทางตอนนี้
ยาก
เดิมปีนี้น่าจะลำบากนะ
ยากแล้ว
สถานการณ์ตอนนี้นะ
ต่อมาควบคุมครม.คุณทักษิณควบคุมครม.ในทางอ้อมนะพลังของคุณทักษิณน่ะดูดบรรดาเหล่านั้นเข้ามาอยู่ที่ตัว
นี่ไงนี่คือภาพที่แบบทำให้ภาพเหล่านี้ทำให้อนุรักษ์นิยมเริ่มกลัวตอนนี้ก็บอกว่าการเมืองไทยเป็นการเมืองสามฝ่ายสามฝ่ายเนี่ย
ถามว่า พี่วี
สามเศร้า
สามเส้าคือมี ก้าวไกลเพื่อไทยและก็ภูมิใจไทย
นะ
ถ้าพรรคใดพรรคหนึ่งจับมือกันอีกพรรคหนึ่งเป็นฝ่ายค้านโครงสร้างแบบนี้ส่วนพรรคเล็กๆเนี่ยพรรคพวกนี้พรรคเล็กเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เป็นตัวแปรสำคัญ
เอา
แค่เสริม
ใหม่ภูมิใจไทยมีเท่าไหร่
71
71สมมติ3ส่วนนี้รวมพลังกัน
โอ้
ได้ไหมตัดภูมิใจไทย
ไม่ได้
รวมทั้งหมดนะ
ออกได้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ตั้งรัฐบาลไม่ได้นะครับเอาอย่างนี้
เอาอย่างนี้เอา
เอาเพื่อไทย
เพื่อไทย
ถ้าจับมือก้าวไกลเกินครึ่ง
คุณครึ่งดิเพื่อไทยตอนนี้
เกือบ 300 290
อันนี้ก็
นะ แล้วก็ถ้าก้าวไกลจับมือกับภูมิใจไทยเนี่ยมันประมาณ220ไปจับพรรคอีกสักพรรคเดียว
ได้ไหม
ได้เลย
ได้เลย
ได้เลยเอา
เนี่ย คือการเมืองมันจินตนาการไม่ได้มันต้องดูคณิตศาสตร์
ดูคณิตศาสตร์มาดูคณิตศาสตร์ทางการเมืองอย่างพี่ช้างว่าตอนนี้ฝั่งรัฐบาลเนี่ย 315
นะ ครับ รัฐบาลนี้ 315เสียง ฝ่ายค้าน183นะหายไปไหน2อ่ะ
183 อ่ะไหนอ่ะ
หายไป 2
รวมกัน
รวมกันอ่ะ
ไม่ครบไม่อาจจะมีพรรคเล็ก
พรรคเล็ก
พรรคเล็กพรรคเล็กอื่นๆอีก
อ่ะแล้วเนี่ยนะก็เอาถ้าพี่ช้างบอก141รวมกันอะไรรวมก้าวไกลแล้วกัน
ครับ รวมก้าวไกลก็เนี่ย
รวมก้าวไกลตอนนี้ก้าวไกล148
148ก็เป็น289
โอ้ก็เยอะนะ
แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขแบบเดียวนะ
ครับ
เพื่อไทยจะไม่ยอมก้าวไกลอีกต่อไป
ไม่
ผมถามวันนี้ผมถามพี่ช้างพี่โอเนี่ยในสถานการณ์สงครามอนุรักษ์นิยมที่กดดันเพื่อไทยกดเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่เพื่อไทยกับก้าวไกลจะจับกัน
เป็นไปได้และเพื่อไทยเนี่ยผมคิดต่างจากพี่โอ
ว่า
และเพื่อไทยก็บอกว่าอ้าวคุณทำสงครามกับฉันคุณไม่ยอมฉันเนี่ยยกเก้าอี้ให้ก้าวไกลเลย
ภายใต้เงื่อน
สมมติว่าไอ้ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าคุณเศรษฐาขาดคุณสมบัติเนี่ยมีทางเลือกว่าจะใครเป็นนายกต่อล่ะแคนดิเดต
ครับ ผมเป็นเพื่อไทย
เอานี่
ผมโหวตให้ก้าวไกล
ให้คุณพิธาเลยเหรอ
ให้คุณพิธาเลย
โอ้โหทำไมไม่ให้ลุงให้ลุงล่ะ
ให้ลุงไหน
ให้ลุงป้อมคุณพีรพันธ์คุณอนุสิทธิ์
อ้าว ก็คุณมาจัดการผมอ่ะ
นี่
อ๋อคิดแบบคิดแบบนี้เลย
บริบทแบบนี้มันมีเงื่อนไขเดียวเท่านั้นแหละ
เหรอ
เงื่อนไขเดียวคือคนที่เจรจาความกันไม่ยอมแล้วถึงสุดๆแล้ว
นี่ไงคือถ้า
ถึงจะเกิดปรากฏการณ์นี้
ก็เกิดปรากฏการณ์นี้มันสุดแล้วไงถ้าไปตัดสินหรือว่าไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่ถึงขนาดแบบว่าทำให้เพื่อไทยตกเก้าอี้
ใช่
เพื่อไทยก็บอกว่าตกเก้าอี้แล้วทำไมฉันจะยอมลุง
อ๋อถ้ารวมกันดูว่าก้าวเพื่อไทย
ก้าวไกล
ก้าวไกล
นะ
แล้วค่อยพรรคไหนอีกที่เหมาะ
พรรคที่ไปได้นะประชาชาติ
ประชาชาติไป
ประชาชาติไปได้ชาติพัฒนา
ชาติไทย ชาติพัฒนาไปชาติไทยไป
ชาติไทยก็น่าจะไป
คุณสุวัสดิ์ไปอยู่แล้ว3 เสียง
เอาไม่เอายังไม่เอาชาติไทยนะเอาชาติพัฒนาก่อนแล้วก็ประชาชาติ
ประชาชาติ
ครับและก็นั่นอ่ะ300กว่านะ300กว่าแล้วนะและถ้าบวก
บวกอะไร
21 เสียงเข้าไป มันเท่ากับ
ประชาธิปัตย์
ไม่รู้ผมบอกว่า21เสียง
เฮ้ย
ประชาธิปัตย์ก็มี25
ไม่ใช่คุณดูคุณอย่าดูเบาประชาธิปัตย์คุณดูเบาที่พลังประชารัฐด้วยนะ
ก็
อ๋อพลังประชารัฐด้วย
มันมีเงื่อนไขเงี้ยพี่โอ
ครับ
มันมีเงื่อนไขที่บอกว่าถ้ายอมก้าวไกลตั้งรัฐบาล ก้าวไกลจะไม่เอา พลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
ใช่ไหม
ถูกต้อง